เจ้าหน้าที่เก็บเพลง
เฮ้ยเอาเนื้อในเขาจะกล้องนะ อยู่ในรถนะ
ไป น่าจักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ ใครจะพอแล้วบอก ว่าเขาถามเขาจะแจกบอกเรื่องอะไรเขาว่าแจกโลด ที่ค่อยแจกเงิน
มา ไปยังไปเลย ไม่ไหวมือแตะไว้นะครับ
ยกไม่ไหวก็แตะไว้นะครับแตะไว้
เงยหน้ามองหลวงตานะครับเงยหน้ามองหลวงตาเลย
เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ5:30
น้ำนะครับจับน้ำทุกแพ็คนะครับ
ทำวัดเย็นนะครับ
นะครับน้ำตัวนี้ด้วยครับน้ำตัวนี้ด้วย แม่น้ำตัวนี้ด้วยนี่น้ำตัวนั้นด้วย
แตะกันไว้แตะไว้ เอาละครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุสาธุนะครับ จับน้ำด้วยนะครับจับน้ำด้วยเวลาถวายให้จับด้วย
จับออกครับจับออกครับ
เวลาถวายให้จับ
แม่จับหมดแล้วครับแม่จับหมดแล้วแม่จับของข้างล่างครับ เงยหน้าขึ้นครับ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย ยกได้ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย ยกขึ้นถวายเลยครับ
มันเป็นเงินละพญามันเนาะ ล้น
เออ สิไปไส
ฮะ
สิไปไสเต็มตู้เลยแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
แม่น รับของรับแต่เงิน สร้างโรงพยาบาล
อืม
เนาะ
เอาให้อยากเฮ็ด
ถวายน้ำนี่บ่ได้มีหยังเด้ ถวายก็คือนี่คือเขา
งานวัด งานโรงเรียน
ผ้าหัวผ้าหัวผ้าหัว
ริมแม่น้ำ
เอา
เปิด GPS ครับ
ตรงนั้นก็ได้ครับนั่ง ระวังแม่ล้มนะครับ
อ้าว ระวังแม่เร็ว ตำบลได้ อยู่ตำบลปราสาท
จับของก่อนครับจับของถวายจับของถวาย ครับผมครับผม ถอดหมวกด้วยครับคุณพี่ถอดหมวกด้วยครับพี่พี่ถอดหมวกด้วย